ครูยาขออนุญาตประกาศชื่อเล่นนะคะ ชื่อจริงเด็กรุ่นใหม่เรียกยากมากนะคะ กลัวเดี๋ยวเลยประกาศผิดนะคะจำชื่อจริงไม่ได้ทุกคนนะคะ โอเค พร้อมไหมครับ ยิ้มด้วยนะคะเวลาเต้น คุณแม่จะได้ถ่ายรูปสวยๆหล่อๆนะคะ พร้อมแล้วขอเสียงเพลงเลยค่ะ
อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อุ่นอกอ้อมแขน อ้อมกอดแม่ประกอด รักเราจึงอุ่น รักลูกไม่อยากห่วงใย ไม่อยากจากไป ไกล แม้เพียงครึ่งวัน ให้กายเรา ใกล้กันให้ดวงตา ใกล้ตาให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน ใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อิ่มอกอิ่มใจ อิ่มรักลูกรักน้อง น้ำนมจากอก อาหารของความอาทรแม่พร่ำเตือนพร่ำสอน สอนสั่ง ให้เจ้าเป็น เด็กดีให้เจ้ามี พลังให้เจ้าเป็น ความหวังของแม่ต่อไป ใช่เพียงอิ่มท้อง ที่ลูกลำร้อง เพราะการไออุ่น อุ่นไอรัก อุ่นละมุน ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน ให้กายเราใกล้กันให้ดวงตาใกล้ตาให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน ให้เจ้าเป็น เด็กดีให้เจ้ามี พลังให้เจ้าเป็น ความหวังของแม่ต่อไป ใช่เพียงอิ่มท้อง ที่ลูกลำลองต้องการไออุ่น อุ่นไอรัก อุ่นละมุน ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน
ขอเสียงดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ เก่งมากค่ะขอเสียงปรบมือให้เด็ก